วันนี้อ้อพาเพื่อนๆมาชมเถาค่ะเพื่อน เถาใหญ่ เถา ยักษ์ เถามหึมา อันนั้นก็คือโคนต้นของมันฝังลงไปในดิน อันนี้ก็เป็นเถาลูก ที่มันเลื้อยเฟื้อยฟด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 ขึ้นมา เพื่อนๆพอจะทราบไหมว่ามันคือเถาอะไร อย่าคิดว่าเป็นเถาตำลึงยักษ์นะ เถาที่เห็นเนี่ยมันคือเถาของ ต้นฟักข้าว เถาฟักข้าวยักษ์ค่ะเพื่อน นะคะ ใครไปเห็นเถาฟักข้าวยักษ์แล้วก็บอกตะลึง พบแล้วเถาตำลึงยักษ์ไม่ใช่นะเพื่อนมันจะคล้ายกัน คล้ายกันจนแยกไม่ออกถ้าคนไม่รู้นี่คือเถาฟักข้าวยักษ์ ยักษ์มากนะคะ เอามาให้ดูเฉยๆว่าเถาอายุหลายปีมันยักษ์ใหญ่ใครสนใจอยากจะได้เมล็ดฟักข้าวไปปลูก อ้อมีจำหน่ายจำนวนมากนั้นเพื่อนเมล็ดฟักข้าวนะ087เดี๋ยวให้ดูเถาทางด้านนี้ โอ้ยโอ้ย0876069955กับฟักข้าว ฟักข้าวอ้อมันจะเลื้อยขึ้นไปตรงนู้นนั่นเพื่อน เนี่ยเลื้อยขึ้นไปตรงนู้น0876069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา09กับเมล็ดฟักข้าวพร้อมเพาะ เหมือนเถาตำลึงเนาะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะคะสนใจฟักข้าวทักกันเข้ามาค่ะจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางสวัสดีค่ะ